ไปฟังกันที่คุณคำนูณสิทธิสมานสมาชิกวุฒิสภานะครับได้มีการพูดถึงการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งเป็นยติทั้งหมด สิบสาม ยติ บอกว่าแบบนี้ตนเองเนี่ยจำแนกออกเป็น เก้า ประเด็น สิบสาม ร่าง สิบสาม ฉบับนะครับของสองกลุ่มการเมืองใหญ่ที่มีการยื่นต่อประธานสภา ประกอบด้วยการเปลี่ยนแปลงระบบการเลือกตั้งสสเป็นแบบบัตรสองใบ ประเด็นที่สองคือการตัดบทลงโทษรุนแรงต่อนักการเมืองที่ยุ่งเกี่ยวกับการใช้งบประมาณแผ่นดิน
ค่ะ
โดยจะเป็นการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เรื่องของมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า และที่มีครั้งแรกเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ประเด็นต่อมาคือการยกเลิกอำนาจของสวในการเลือกนายกรัฐมนตรี ประเด็นที่สี่คือการเปลี่ยนวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ยกเลิกเงื่อนไขของสวที่จะต้องมีการเห็นชอบหนึ่งในสามในวาระที่หนึ่งและวาระที่สามคุณผู้ชมจำได้ไหมฮะว่า แปดสิบสาม เสียงของสวเนี่ยจะมีส่วนสำคัญในวาระที่หนึ่งและวาระที่สามนี้นะครับ
อืม
ถัดมาก็คือการเปลี่ยนแปลงบทบัญญัติยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศลำดับที่หกนะครับคือการยกระดับเรื่องของหมวดสิทธิเสรีภาพของประชาชน เจ็ด ก็คือการปรับแก้กระบวนการกล่าวโทษปปช ประเด็นที่แปดนะครับที่คุณคำนูณบอกไว้คือการยกระดับหมวดการปกครองส่วนท้องถิ่นและประเด็นที่เก้าการป้องกันรัฐประหารการยกเลิกบทลงโทษบทบัญญัติของการนิรโทษกรรมของคสช.ซึ่งทั้งหมดนะครับสามารถสรุปได้ออกเป็นสามกรุ๊ปสามประเด็นใหญ่ก็คือหนึ่งเอื้อพรรคใหญ่หรือว่าเป็นการเอื้อเจ้าสัวหรือไม่ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ประเด็นที่สองคือการถอดปลั๊กรัฐธรรมนูญปราบโกงและประเด็นที่สามคือการปิดสวิตช์สวนะครับ นอกจากนี้คุณคำนูณเชื่อว่าประเด็นผลเต็มร้อยเนี่ยนะฮะและเชื่อว่าเป็นการเอื้อพรรคใหญ่และถอดปลั๊กรัฐธรรมนูญปราบโกงอยู่ในร่างของพรรคพลังประชารัฐที่มีการเสนอมาก่อนหน้านี้และมีโอกาสที่จะผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภามากที่สุดนะฮะ นอกจากนี้ก็มีเรื่องของการพูดถึงร่างของทุกกลุ่มและประเด็นการถอดปลั๊กรัฐธรรมนูญปราบโกงเนี่ยนะฮะแม้เสนอโดยพรรคพลังประชารัฐเท่านั้นแต่เชื่อว่าทุกพรรคจะเห็นด้วยกับประเด็นนี้นะครับทางนี้ส่วนตัวก็มองนะครับว่าการตัดอำนาจสวเลือกนายกรัฐมนตรีตนเคยแสดงความคิดเห็นและเจตนารมณ์การลงมติเห็นด้วยไปแล้วณวันนี้ยังเป็นเช่นเดิมตามที่มีการแสดงความเห็นออกไปส่วนร่างใดที่มีการเสนอตัดมาตรา สองเจ็ดสอง และลงมติเห็นชอบแน่นอนนะฮะแต่ไม่เห็นด้วยกับการแก้มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ที่เปรียบเป็นการถอดปลั๊กรัฐธรรมนูญปราบโกงนะครับแต่ไม่สามารถแยกลงมติได้เนื่องจากประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ถูกมัดรวมอยู่ในร่างของพรรคพลังประชารัฐแล้วด้วยครับ ต่อมานะครับคุณคำนูณยังได้ปิดท้ายบอกว่าเรื่องระบบการเลือกตั้งนั้นไม่เห็นด้วยกับการเลือกตั้งบัตรสองใบตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่มีกฎเอื้อต่อสองพรรคใหญ่ก่อให้เกิดวิกฤตใหญ่มาแล้วครั้งหนึ่งของประเทศไทยเป็นการผูกขาดการเมืองไว้กับพรรคใหญ่นะครับรวมไปถึงกลุ่มทุนและนักการเมืองอาชีพเป็นการตัดหนทางการเลือกตั้งนะครับแต่การจะคงระบบบัตรใบเดียวตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยก็เป็นปัญหาเช่นกันทางออกที่ดีนะครับก็คือควรจะใช้บัตรสองใบในระบบสัดส่วนผสมตามที่รัฐธรรมนูญฉบับศาสตราจารย์กิตติคุณดอกเตอร์บวรศักดิ์อุวรรณโณได้เคยยกร่างไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ว่าก็ถูกคว่ำไปนะ
ค่ะ
ในชั้นของที่ประชุมของสภาปฏิรูปประเทศนะครับ